ชุมชนท่องเที่ยวบ้านร่อนนาหมู่ที่สอง อำเภอร่อนพิบูล จังหวัดนครศรีธรรมราช เมืองแห่งธรรมะ แหล่งแร่ดีบุก สมบูรณ์ด้วยธรรมชาติ บ้านร่อนนาเดิมเป็นพื้นที่ขุดหาแหล่งสายแร่ดีบุก ชาวบ้านส่วนใหญ่จึงประกอบอาชีพหาแร่ดีบุก หรือขุดแร่ดีบุกบนภูเขา เมื่อได้แร่ดีบุกมาแล้ว จะนำมาร่อนเพื่อแยกแร่ออกจากหินและเศษดิน มักจะเรียกติดปากกันว่าร่อนแร่ และกลายมาเป็นที่มาของบ้านร่อนนานั่นเองค่ะ เมื่อมาเยือนบ้านร่อนนาแห่งนี้ เราต้องแวะไปที่วัดร่อนนา วัดเก่าแก่โบราณ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยอยุธยา กราบสักการะบูชาพระแม่เศรษฐี พระพุทธรูปอุ้มบาทปางพระร่วง อายุประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปี เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง ศูนย์รวมจิตใจของชาวอำเภอร่อนพิบูล อิ่มบุญอิ่มใจกันแล้ว ไปสัมผัสกับธรรมชาติสวย ก่อเกิดเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ หล่อเลี้ยงชุมชน โครงการพระราชดำริทำนบสามป่าต้นน้ำ ตั้งอยู่บนเทือกเขานครศรีธรรมราช เดิมบริษัทต่างชาติใช้ในการกักเก็บน้ำสำหรับทำเหมืองแร่ จุดนี้มีวิวทิวทัศน์สวยงาม อากาศหนาวเย็นตลอดปี เหมาะสำหรับการเดินป่าชุมไพร กางเต็นท์ค่ะ อีกหนึ่งจุดที่สวยไม่แพ้กัน นั่นก็คือ แก้มลิงบ้านร่อนนา มองเห็นทิวน้ำสวย มีฉากหลังเป็นภูเขาเรียงรายกัน ชวนให้ต้องยกกล้องในกระเป๋าขึ้นมาเก็บภาพความทรงจำค่ะ บ้านร่อนนายังเป็นแหล่งเพาะปลูกต้นลูกจันทร์ ไม้พื้นบ้านเอกลักษณ์เด่นของชุมชน แหล่งรายได้สำคัญ เพราะแทบทุกบ้านจะมีอาชีพเสริมในการแปรรูปผลิตภัณฑ์ลูกจันทร์ เช่นลูกจันทร์เส้น ลูกจันทร์สามรส ลูกจันทร์แช่อิ่ม ของฝากขึ้นชื่อถูกใจผู้ให้ ประทับใจผู้รับ ด้วยรสชาติอร่อยแบบสุดๆไปเลยค่ะ เที่ยวช็อปกันเต็มอิ่มแล้ว ถึงเวลามื้อเที่ยงแล้วค่ะ มาถึงบ้านร่อนนาทั้งที ต้องชิมแกงกะทิไม้กระวานหรือหน่อหวาน ขึ้นชุกชุมในชุมชนบ้านร่อนนา เมนูนี้เป็นเมนูแนะนำที่คุณไม่ควรพลาดค่ะ เที่ยวบ้านร่อนนาอิ่มกาย อิ่มใจ อิ่มท้อง แล้วชวนเพื่อน ชวนพี่ชวนน้อง ชวนครอบครัวมาเยือน เมืองแห่งขุนเขาสายแร่ดีบุกกันนะคะ